สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นเพศอะไรคะ
เรียกได้ว่าหลากหลายทางเพศนะ
อายุประมาณเท่าไหร่คะ
ยังอ่อนเยาว์อยู่ค่ะตอนนี้
ขึ้นยังคะ
3-4 เส้น
ว้าวอีหรือปังปอนอ่ะ
น่ารัก3-4 เส้นค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหนคะ
แนวตี๋ๆเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิสัยดีตีตีเกาหลีแต่คุยเล็กเอาไหมคะ
ได้นะไม่ติดเลยเน้นความเร็ว เราไม่เน้นไซส์เนาะเน้น
<laughs>
frequency ค่ะ
อายุ
อายุ15กลับมาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรงมา
เฮ้ย เฮ้ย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  จริงเหรอเขาจะมาจริงๆเหรออายุประมาณเท่าไหร่อายุ
ยังไง อายุ15กลับมาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรง
<laughs> ทำไมอีนี่มาดูสนุกจังวะ ไม่ใช่ทั้งวงการมีคนเดียวนะทั้งโลกมีอยู่คนเดียว ก็ตอบได้แล้วหยาดพิรุณค่ะเสียงเอาอยู่แต่สภาพอะไม่อยู่
ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไงข่าวข่าวเงียบหายเมื่อจากกัน เธอมีใครมาแทนที่ฉันแล้ว
ตอนแรกคิดถึงเธอที่อยู่คนเดียวตอนนี้ไม่คิดถึงอะไรเลยอยากกลับบ้าน
ยังไง ยังไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเราแม้สุดๆ
ละแม่ไหม ละแม่ไหมละแม่ว่างจริงหรือไหม
กูเหนื่อยอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหนี่ตัวจริงหน้าดีมาก
ในรูปอ่ะ
ดี ทำไมนี่เตรียมคำตอบมาเยอะมากเลยเสียใจอะตอบได้เร็วเกินโอ้
ชอบอะขอกออีกทีหนึ่งชอบมากชอบมากชอบมากความรักครั้งแรกอายุประมาณเท่าไหร่
โห โอ้โหเรียกว่าอนุบาล2ก็คือเริ่มมีคนมาจีบละ
เอาดีๆ
จริงๆสมัยแบบป.4 นี่จดหมายนี่ใต้โต๊ะนี่ทุกวัน
ทวงหนี้บ้างอันนี้
ทวงนี่เป็นแบบด่าอะไรเงี้ย
กูเหนื่อยแล้วว่ะ มีแฟนมาเยอะไหม
ใช่ค่ะ เป็นแฟนที่แบบพ่อแม่รู้จักเนี่ยไม่กี่คนแต่ถ้าลูกค้าเนี่ยนิ้วเท้านิ้วมือไม่พอเลย
อ่ะ อายายายา
ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย
เคยผิดหวังกับความรักไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่อะค่ะ
เอามาอยู่นะ
จอย
ทำไมถึงคิดว่าผู้ชายถึงมาชอบเรา
ค่อนข้างแร ถ้าผู้ชายที่เป็นผู้ชายไทยเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาจีบผู้ชายไทยเขาจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาจีบเรา
เพราะเราสนุกเกินไหม
เพราะว่าเราสนุกเกินกลางวันเราก็ทำงานกลางคืนเราก็คือนั่งทำใจใช่ไหมไปอยู่ร้านเราแล้วก็ฮารุฮาว่ายังไง อย่างเงี้ย
เคยแอบชอบผู้ชายแล้วเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาไหม
อุ้ยผิวดีอ่ะผิวดีดี ชอบฮะ
ลองพื้น
โอเคโอเค ผิวหน้าดีขนาดนี้ผิวดีขนาดไหนเออ
ผีขนาดไหน มึงแกรับกูจะว่าจะผีแล้วได้จริงๆคือ Uncen ของจริงแล้ว อะไรคือเสน่ห์ของเราที่คิดว่าผู้ชาย
ปากสวยอะเนี่ย จิ้มที่ไหนเอาฟิลเลอร์ฟิลเลอร์โอเค
มันเอากูมาโป๊ะไปหมดเลย เซ็กครั้งไหนที่ไม่เคยลืม
เรียกได้ว่าจำอันไหนได้ก่อนดีกว่าเพราะมันซาบาระเฮบูฮาระ
ลูกค้าด้วยใช่ไหม
มากๆเลยทีเดียวหรือว่าเราจะเป็นคนชอบแบบใสๆน่ารักน่ารักนอนจับมือนี่จับมืออย่างนี้จับมือแล้วก็ว่า
เอามือไปไว้ตรงไหน <laughs> ถ้าสมมติว่าเปรียบตัวเองอ่ะเป็นหนึ่งเพลงจะคิดว่าเป็นเพลงอะไร
เป็น สาวเชียงใหม่แล้วกันนะคะในเวอร์ชันดีบิวกัน
อ่า ได้
แค่เธอ เป็นสาวเชียงใหม่
คุณต้องรำตอนไหนอ่ะ
ไม่ร้องคู่กันร้องคู่กัน
เหรออ๋อถ้าสมมติว่าใครเจอเขาแล้วรู้สึกว่าเขาไม่มีสาระคิดถูกจบ